เดี๋ยวเราก็จะนำไปลงถุงดำกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาตอนกิ่งต้นแก้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคว้านกิ่งกันก่อนนะครับ ก็เลือกตำแหน่งที่ ที่มีตานะครับ เลือกตำแหน่งใต้ตาเขานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะคว้านด้านบนก่อนนะครับ ระยะห่างก็ประมาณสองเซนนะครับ คว้านด้านบนแล้วก็คว้านด้านล่างนะครับ คว้านด้านบนด้านล่างแล้วก็ผ่าครึ่งนะครับ ก็ทำการ ปอกเปลือกเขาออกนะครับ ปอกเปลือกเสร็จแล้วก็ ขูดเนื้อเยื่อออกนะครับ ขูดจากด้านบนลงด้านล่างนะครับ เราขูดเนื้อเยื่อเพื่อ ตัดท่อน้ำเลี้ยงเขานะครับ เป็นการบังคับให้เขาออกรากนะครับ จากนั้นเราก็จะทาน้ำยาเร่งรากนะครับ ทาบริเวณ แผลด้านบนนะครับ ด้านที่เขาจะออกรากนะครับ หลังจากนั้นเราจะปล่อยทิ้งไว้ประมาณห้านาทีนะครับให้น้ำยาเขาซึม แล้วก็แห้งก่อนนะครับ พอน้ำยาแห้งแล้วเราก็จะใส่ตุ้มตอนกันนะครับ นี่นะครับสำหรับตุ้มตอนที่ผมทำไว้นะครับ ก็สำหรับวิธีการ เตรียมตุ้มตอนผมก็ได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับ ผมจะใส่สายรัดไว้รอเลยนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการผ่าตุ้มตอนเลยนะครับ ผ่าครึ่งหนึ่งเลยนะครับ เสร็จแล้วก็แหวก แหวกลงไปเลยนะครับ เรามาใส่ตุ้มตอนเลยนะครับ จุดสำคัญก็อยู่ตรงนี้นะครับ ให้ ให้อยู่ในถุงนะครับ ระวังอย่า อย่าให้ออกนอกถุงนะครับ จุดสำคัญตรงที่เขาจะออกรากนะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ ผมจะหันรับรับน้ำไว้นะครับ แล้วก็ รัดได้เลยนะครับ รัดให้ตึงนะครับ รัดด้านบนแล้วก็รัดเอ้ยรัดด้านล่างแล้วก็รัดด้านบนนะครับ ดึงให้ตึงนะครับ ก็ตรวจเช็คดู ตุ้มตอนต้องไม่ขยับนะครับ ถ้าตุ้มตอนขยับเดี๋ยวตอนที่เขาออกรากแล้วเดี๋ยวรากเขาจะขาดนะครับ หลังจากที่เราตอนกิ่งไปประมาณห้าสิบกว่าวันนะครับ ก็ได้เวลาตัดเดี๋ยวเราจะมาตัดกันเลยนะครับ เราก็จะตัด ใต้ตุ้มตอนเขานี้นะครับ ตัดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ รากเขาก็ งอกออก เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำไปลงถุงดำกันนะครับ เราก็มาเริ่มลงมือแกะตุ้มตอนกันเลยนะครับ นี่นะครับ สำหรับวิธีการแกะสายรัดก็ ง่ายๆนะครับ ผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ สามารถ ไปดูคลิปของผมได้นะครับนี่นะครับ สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ วิธีการแกะตุ้มตอนนะครับ เราก็จะแหวกบริเวณที่เราผ่าไว้นี่นะครับ แหวกนิดนึงนะครับ จากนั้นเราก็ ใช้มีด ตัดถุงพลาสติกนะครับ แล้วก็ค่อยๆแกะนะครับ ง่ายๆนะครับ นี่นะครับ สำหรับ รากของเขานะครับ ตักดินรองพื้นก่อนนะครับ รองพื้นก้นถุงดำนะครับ รองพื้นก่อนนะครับ จากนั้นก็ ใช้ไม้ปักลงไปนะครับ จากนั้นก็วางตุ้มตอนของเราลงไปเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับก็นำเชือกฟางมามัดนะครับ มัดกิ่งตอนติดกับไม้ที่เราปักลงไปนะครับ ครับ หลังจากที่มัดเสร็จแล้วนะครับก็ ตักดินใส่ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็เติมดินให้เต็มนะครับ ก็ให้กดรอบๆได้นะครับพยายามอย่ากดตรงกลางนี้นะครับ เพราะว่าถ้ากดตรงกลางเดี๋ยว เดี๋ยวจะโดนตุ้มตอนนะครับเดี๋ยวตุ้มตอนขยับเดี๋ยวรากเขาจะขาดนะครับ สำหรับ พิธีการตอนแล้วก็นำกิ่งตอนลงถุงดำก็ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ